เราอะมีหน้าที่ในการที่จะบอกอยู่แล้วในเมื่อเธอไม่เปลี่ยนก็เรื่องของเธอเอาเลยค่ะไม่เปลี่ยนเอาเลยตามสบายนะ
แต่ก็จะมีคำถามในใจอีกหนึ่งว่า
ว่า
ให้ไป
ให้ไปทำไมนะคะเชื้อรามันเต็มบ้านเต็มรอบตรงนั้นไปหมดอ่ะมันไม่มีทางหายไปอยู่แล้วลมหายใจเข้า
ใช่ ลมหายใจออก
สปอร์เชื้อรา
กลับมา
<laughs> คือมันเป็นจุดที่เฮงสำหรับเราอ่ะมันจุดรับทรัพย์ของเราอ่ะเมื่อติดกระจกมันคือพื้นที่มันเพิ่ม
เพิ่มขึ้น
เงินของคุณก็
เพิ
เพิ่มขึ้น
่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สาวไส้ซินแส
ขุดทุกความเชื่อ
แฉทุกพลังงาน
ไม่มีปิด
บาง สำหรับ EP นี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องการเงิน
ฮวงจุ้ยช่วยได้ทุกคนมีปัญหาการเงินอยู่แล้วในชีวิตประจำวันของเราเนาะเราจะต้องพบเจอเงินหาไม่พอใช้หรือว่าหามาได้เก็บไม่อยู่อันเนี้ยทุกบ้านเจอหมดหาเงินไม่ใช่เรื่องยาก แต่เก็บเงินอะ ยากนะ
สุดๆการเก็บเงินนะการเก็บเงินให้อยู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเป็น challenge มากๆเพราะบางทีการหาเงินเข้ามาได้อะไม่ว่าจะน้อยหรือจะมากแต่ถ้าเราเก็บไม่ได้เลยนะจบเลยหมดเลยแน่นอนแล้วไอ้จุดเนี้ยมันมาจากที่บ้านสามารถแก้ปัญหาจุดนี้ได้ด้วย
ใช่ ใช่เป็นฮวงจุ้ยของบ้านเนาะที่เราสามารถแก้แต่จริงๆอ่ะมันก็ตัวเราด้วยแหละที่มีความอยากได้อยากมีกิเลส
ใช่ แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยในเรื่องของฮวงจุ้ยอ่ะในเรื่องของบ้านนะมันจะมีบ้านหลังนึงพี่จำได้ไหมตอนที่เราไปตรวจฮวงจุ้ยกันมันจะมีบ้านหลังนึงแถวเชียงใหม่นะคะ
ใช่ที่นี่เขาทำธุรกิจเสริมความงามเนาะอะไรอย่างเงี้ยใช่คือเงินหมุนเขาเยอะมากเลยนะแต่เขา
อ่าใช่ใช่ใช่ ระดับนางงาม
รอ แบบว่า
ต้องไปทำกับเขาระดับร้อยล้าน
ถูกแล้วเขามีปัญหาตัวที่เราไปดูเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องแบบเก็บเงินไม่อยู่
เขาได้มาเนี่ยเขาได้เป็นก้อนใหญ่มากเลยนะแต่เวลาเขาไม่เหลือนะคะคือแบบจะจ่ายเงินพนักงานอ่ะเขายังต้องแบบควักส่วนตัวขึ้นมาเพื่อโปะให้กับพนักงานเลย
ใช่คืออันนี้ก็มันมีปัญหาเรื่องฮวงจุ้ยนะตอนที่เราไปดูบ้านกันมาเนาะคือบ้านเป็นยังไงอ่ะคนก็เป็นอย่างนั้นเคยได้ยินไหมว่าบ้านเลือกคนคนเลือกบ้านเนาะต่อให้คนอ่ะแบบไม่ค่อยเป็นระเบียบอ่ะไปอยู่บ้านที่เป็นระเบียบมากๆอ่ะผ่านไปเดือนหนึ่งไม่เกิน2
นะ
เดือน
บ้าน
รกเหมือนเดิม
รกเหมือนเดิมอยู่ที่คน
กะหรือคนที่แบบเป็นระเบียบมากๆอ่ะไปอยู่ในบ้านที่รกๆแป๊บเดียว
ไปอยู่บ้านรก นะ ระเบียบเป๊ะกริบทั้งบ้านนะคะ
ใช่ ฉะนั้นฮวงจุ้ยมันก็จะเป็น อย่างหนึ่งเนาะที่จะบ่งบอกนิสัยของคนด้วย แล้วก็การใช้ชีวิตของคนด้วยว่าคนคนนั้นเป็นยังไง ถ้าคนคนนั้นมีระเบียบวินัยในการเก็บ
อืม อืม
รักษา หรือว่ามีการบริหารจัดการในพื้นที่ของตัวเองให้อยู่ได้อย่างแบบสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยสะอาดสะอ้านเนาะ
อ่า ค่ะ อ่า
การใช้ชีวิตของเขา การเก็บเงินของเขา การจัดสรรหาสมองเขาก็จะคิดอย่างเป็นระบบระเบียบถูกไหมมันก็จะเป็นที่มาของการที่หาเงินได้รายได้เพิ่มจากช่องทางนู้นช่องทางนี้เข้ามา
อืม อ่า อ่ามีช่องทางอื่นๆเข้ามาได้อีกเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ใช่กับคนที่แบบรกแบบไม่
ไม่มีทางเดินเลยไม่มีทางเดินเลยบ้าน
เก็บเลย โอเคมันยุ่งเหยิงอะปัญหาชีวิตมันเยอะอะมันยุ่งเหยิงแล้วไม่รู้จะจัดการเรื่องไหนก่อนดีคือไม่มีในหัวสมองมันไม่มีแบบ
อ่ะ อ่ะ เพราะว่าเขาเก็บหมดทุกอย่าง
ใช่จริง
เขาไม่ทิ้งอะไรเลยสักอย่างก็เลยกลายเป็นว่าบ้านเขาเต็มไปด้วยสิ่งของและตัวเขาเองอ่ะไม่ทิ้งอะไรเลยแม้แต่อดีตปัจจุบันและอนาคตเก็บอะไรยังไงอยู่มันก็อยู่อย่างนั้นน่ะ
เอาไปหมด เรื่องฮวงจุ้ยเรื่องการเงินในบ้านเราเนี่ยมันมีที่ดูใหญ่ๆอยู่3จุด
อย่างไอ้คลินิกเนี่ยที่เราไปดูอ่ะมันก็จะมี3จุดใหญ่ๆเนาะเมื่อเราไปเห็นนะคะสถานที่ตรงนี้
ใช่ จุดด้านหลังของเขาด้านหลังของเขาเนี่ยรกมากคือแบบไม่มีทางจะเดินแล้วด้านหลังเนี่ยเขาหมายถึงบริวารลูกน้องด้วยนะแล้วลูกน้องเขาก็มีการโกงเกิดขึ้นในคลินิกจริงๆอ่ะ
อ่า โอ้ มันโกงดูจากตรงไหนคะ
คือหลังบ้านนะมันมีแบบคราบเชื้อรารอยแตกร้าวต่างๆของแหลมของคมอะไรเงี้ยคือมาครบกำแพงนี่คือร้าวเป็นแบบฝั่งๆเอ็นเอียงตัวกระเทศเลย
อะไรที่เรียกว่าผิดเราเจอหมดในตรงที่นี้เลย
ถูกแล้วก็เลยไม่แปลกใจว่าปัญหาที่เขาเจออยู่อ่ะมันทำไมมันถึงได้รุนแรงขนาดนั้นแล้ว
อืม แล้วรู้สึกว่าเขาจะแก้ไขไม่ค่อยได้ด้วยนะคะสำหรับปัญหาตรงจุดนี้คือเขายังตกใจอยู่เลยว่าซินแสไปแล้วเนี่ยทำไมรู้ว่า ในบริษัทของเขาอะในคลินิกของเขาอะเกิดการโกงเกิดขึ้นเพราะเขาเพิ่งเอาพนักงานที่โกงอะค่ะ ออกไม่นานก่อนที่ซินแสจะเข้าไปด้วยซ้ำนะคะ
ก็มีการโกงคือเกิดขึ้นต่อเนื่องหลายคนเนาะคือต้องบอกทุกคนตรงนี้นะว่าคุณอยากได้ลูกน้องแบบไหนนะหลังบ้านคุณต้องเป็นแบบไหน
อืม อืม
อยากได้ลูกน้องที่เป็นระเบียบวินัยสะอาดสะอ้าน แบบพูดเพราะ
จัดหลังบ้านดีๆสวยๆเป็นระเบียบไม่มีเชื้อราแล้วก็ไม่มีอะไรที่มันเป็นเน่าเหม็นของเสียคือมันมีของเยอะได้นะแต่ว่า
ๆใช่แต่ มันต้องเป็นระเบียบ
จัดให้เป็นระเบียบ
แล้วอีเรื่องเชื้อราเนี่ยบางบ้านบอกเฮ้ยทำยังไงเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกมันง่ายมากเลยนะคืออย่างบ้านซินแสเองเราก็จะมีตัวแรงปืนฉีดแรงดัน
อืม อืม ปืนอัดแรงดันน้ำอ่า
ใช่เอาไว้ฉีดเชื้อราแล้วก็แบบจะทาเคลือบอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งจริงๆอ่ะการที่เราดูแลทำความสะอาดบ้านทำบ้านให้แบบเป็นระเบียบสวยงามอยู่เสมอเนี่ยหรือว่าแก้ไขกำแพงแตกร้าวหรือว่าทำความสะอาดเชื้อราอยู่เสมอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราผู้อยู่อาศัยอ่ะควรจะทำประจำ
อ่า อืม ใช่ ก็อารมณ์เหมือนแบบว่าถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตเราพอแค่นี้นะก็ไม่ต้องทำแต่ถ้ายังรู้สึกว่าชีวิตฉันอยากไปต่อชีวิตฉันอยากเจริญก้าวหน้าก็ซินแสก็ขอแนะนำว่าควรลงมือทำเราไปดูในคลินิกนี้แล้วมันมีจุดไหนที่เราจะไปดูในเรื่องทรัพย์อีกนอกจากข้างหลังร้าน
อืม น้ำค่ะจุดที่สองที่เราเห็นนะคือมีการรั่วของน้ำก๊อกต่างๆไม่ว่าจะเป็นก๊อกข้างบ้านก็คือไปจุดไหนก็รั่วแม้กระทั่งในห้องน้ำในบ้านก็ยังรั่วงงมาก
อืม อืม ใช่ ใช่ใช่คือ แล้วของเขานะรั่วไม่พอคือเขารู้นะว่าเขารั่วแต่เขาไม่ได้แก้เหมือนบอกว่าแก้แล้วครับแต่ว่ามันรั่วเหมือนเดิมมันไม่ได้ไปไหนก็แสดงว่ากรรม
ใช่ เวลาที่เราบอกให้ใครแก้ไขอะไรอะแล้วเขาแบบแก้ไขไม่ได้อะอย่างเช่นเราบอกว่าห้องนอนห้องนี้นะคุณไม่ควรอยู่มันตรงทางสามแพร่งเขาก็จะบอกว่าห้องนี้นะเป็นห้อง
เปลี่ยนไม่ได้มัน
มา
master room อ่
รูมอะไรอย่างเงี้ยอะเปลี่ยนไม่ได้เราก็รู้แหละแล้วก็จะไม่ไปยุ่งไม่ไปแตะมากเพราะว่าอะไรที่เปลี่ยนไม่ได้
ะ
มันก็คือสิ่ง
ก็ ก็เป็นสิทธิ์ของเขาแหละมันก็เป็นกรรมของเขาว่าที่เราอะมีหน้าที่ในการที่จะบอกอยู่แล้วในเมื่อเธอไม่เปลี่ยนก็เรื่องของเธอเอาเลยค่ะไม่เปลี่ยนเอาเลยตามสบายนะ
ใช่ แล้วก็จะมีคำถามในใจ
ว่า
ว่า ให้ไป
ให้ไปทำไมนะคะ
ให้ฉันไปทำไม
เออ
เรียกฉันไปแล้วฉันจะ
แล้วก็จะมีกลับมาว่าทำไมไม่เห็นเป็นอย่างที่ซินแสบอกเลยคะทำไมชีวิตหนูยังไม่ดีขึ้นอ่ะ
ก็คุณไม่ได้แก้ตามนั้นเลยอ่ะ
อ่า
ซินแสเขามีหลายแบบหลายประเภทเนาะสำหรับสายฮวงจุ้ยทั้งหมดมี4สายนะทุกที่ทุกคนควรรู้นะที่คนไทยและคนจีนนิยมแล้วกันใช้กันสายแรกก็จะเป็นสายตีลี่ฮวงจุ้ยอย่างที่เรารู้จักกันคือสายชัยภูมิสายที่บอกว่าทางสามแพร่ง
อ่ะนิยมนิยม มันเป็นสายหนึ่งนะคะส่วนสายที่สองนะคะคือสายซำง้วนซำง้วนคือดาวเหินนะคะใช้ดวงดาวมาเหินนะคะในการจัดบ้านที่เราบอกว่าอ๋อยุคนี้ยุคเก้าแล้วนะคะนี่คือสายซำง้วน
ใช่ ใช่ และต่อไปคือสายของ อี้จิงสายนี้จะรวยที่สุดเพราะว่า
ของมงคล
ใช่ก็จะเน้นเป็นของมงคลตามพลังงานธาตุตามทิศต่างๆนั่นเองของเขาในสายอี้จิง64ขวยนะคะและสายสุดท้าย
สาหะสาหะคือเป็นสายที่เป็นเรื่องของ
นักสัตว์
นักศาสตร์เอามาใช้ตามดวงของบุคคลนั้นๆนะคะ
ใช่ตามธาตุตามดวง
เอามาปรับแบบใช้พลังงานตรงๆกับคุณเลยเป็นการใช้กับคนนะคะ
ก็จะมีสาย1 2 3เนี่ยใช้กับบ้านสายสุดท้ายสายสาขาเนี่ยก็จะเป็นสายที่ใช้ปักคนแล้วกัน
อืม
4สายเนี่ยไม่ได้บอกว่ามีแค่ 4สายนะแต่4 สายเนี่ยเป็นที่นิยมแล้วกัน
อ่ะ มันเยอะมาก นิยมเป็นที่นิยม
เรียกว่าใช้กันมากทั่วโลกใช้กันมากเป็นที่นิยม4 สายนี้
ใช่ค่ะ นะเรากลับมาเรื่องคลินิกเดิมก่อน
ที่ 3จุดที่3เมื่อกี้บอกว่า3จุดเนาะจุดที่2คือเรื่องน้ำรั่วทั่วบ้านไปตรงไหนก็รั่วเนาะ
เอ อ ก็รั่ว
จุดที่3คือบ่อเน่าหน้าบ้าน
ใช่คิดคือตรงเนี้ยแปลกแปลกมากคือเขามีบ่อใหญ่มากเป็นน้ำที่แบบเขาบอกว่าเวลาหน้าน้ำนะน้ำจะขึ้นเต็มเลยแต่เวลาพอมันหน้าร้อนอะหน้าที่มันไม่มันลดไปหมดเลย
ใช่แล้วแบบ
แทบจะแบบไม่มีอะไรเหลือเลยอะ
มันเน่ามันเป็นตะไคร่มันเป็นเชื้อรามันแบบมันแบบมันแย่มากเลยอะแล้วแบบ
อืม ใช่
มันก็ไม่แปลกอะที่บ้านมีปัญหาเรื่องนี้อะเพราะว่าแบบแล้วเขามีป่วยด้วยนะเป็นตลอดทั้งปีทั้งชาติอะ
ไม่หายอยู่แล้วเพราะในเมื่อเชื้อรามันเต็มบ้านเต็มรอบตรงนั้นไปหมดอ่ะมันไม่มีทางหายไปอยู่แล้วเชื้อรานอกจากที่ในทางฮวงจุ้ยไม่ชอบมันคือเรื่องของ
ใช่ เชื้อโรคอะที่มันเป็นสปอร์ที่มันปลิวไปทั่วแล้วคุณก็สูดหายใจดมเข้าไป
เชื้อโรค อืม ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
สปอร์เชื้อรา
กลับมา แต่ว่า
โอเคมา
นั่นแหละมันก็เป็นที่มาของโรคต่างๆโรคการทางเดินหายใจโรคภูมิ่แพ้ต่างๆใช่ไหมมันก็เป็นวิทยาศาสตร์มันไม่ได้งมฮวงจุ้ยไม่ได้งมงายนะมันคือพลังงานที่เราเอามาจัดการสิ่งแวดล้อมต่างๆในบ้านของเราให้เราอยู่กับธรรมชาติให้กลมสมดุล
อ่ะใช ใช่ใช่ ใช่ สมดุล อ่ะมันให้เกิดการสมดุลกลมกลืนใช่
กลมใช่สมดุลที่สุดนั่นแหละมันไม่ใช่เรื่องงมงายมันมีความเกี่ยวข้องในหลักของวิทยาศาสตร์ในการวางหลักเนาะแบบพลังงานให้ลมเข้ามาในบ้านได้นานที่สุด
ใช่ค่ะ ให้มันรักษาไว้นานที่สุดแล้วค่อยอ่อกไป
ใช
อ่ะ
บ้านที่ไม่เปิดหน้าต่างไม่เปิดประตูเนาะบ้านที่อับอับไม่มีแสงทึบๆเนี้ยมันก็เป็นที่มาของเชื้อโรคเชื้อราอะไร
อืม อืม ทึบทึบ เชื้อราเพราะว่าในเมื่อแสงมันไม่สามารถเข้าไปทำลายเชื้อโรคพวกนี้ได้มันก็จะขยายอยู่ในบ้าน
แล้วลมก็ไม่สามารถเข้าไปได้อีก่
ใช ก็คือจบเลยมันก็กลายเป็นกล่องทึบๆอันหนึ่งที่ไม่ระบายออก
ใช่ นอกจากจุดที่ทำให้ทรัพย์รั่วแล้วเนี่ยเราก็มีทริคการจัดฮวงจุ้ยรับทรัพย์มาฝาก
อ่า โอ้อันเนี้ยขอบอกเลยค่ะว่าขอปากกาจดนิดนึงได้ไหม
เอาสามทริคพอสามทริคพอการจัดฮวงจุ้ยรับทรัพย์ในแต่ละบ้านนะอันดับแรกก่อนคุณต้องจัดการน้ำในบ้านคุณอะให้หายรั่วก่อนมีตรงไหนรั่วไป
อ่าอ่าอ่าสามทริค อืม control
control กันให้ได้ห้ามรั่วก่อนแล้วน้ำในบ้านควรเป็นน้ำสะอาด
control ก่อนอ่า อ่า
ไม่ว่าคุณเอาน้ำมาตั้งตรงไหนก็แล้วแต่จะเป็นอ่างบัวอ่างปลาควรจะเป็นน้ำสะอาดมากๆน้ำสะอาดหมายถึงเงินน้ำคือเงิน
อืม
ถ้าเงินมันใสสะอาดอะมันก็เป็นพลังงานดี
แล้วมันไหลได้ดีๆอย่างเงี้ยมันก็เกิดกระแสเงินที่เข้ามาอ่านี่คือการจัดการน้ำเนาะ
ใช่ ใช่ นะแล้วก็เหม่งตึงอธิบายคำว่าเหม่งตึง
อ้าวเหม่งตึงคืออะไรอ่ะ
เหม่งตึงไม่ใช่หน้าผากนะคะจริงๆเหม่งตึงเนี่ยก็จะเป็นแบบหนึ่งในแบบวิชาโง่เฮงอีกหนึ่งวิชาแต่ว่าเราก็มาใช้กับวิชาบ้านเช่นการเหม่งตึงก็คือลานกว้างๆที่โล่งๆ
<laughs> อืม ลานกว้า ง
จุดรับทรัพย์นะหน้าบ้านควรจะเป็นโล่งๆเปิดประตูออกมาเจอโล่งๆพื้นที่โล่งๆหน่อย
อาจารย์คะทำไมอะคะบางทีไปเจออะบ้านที่เขาแบบโอ๊ยเหม่งตึงเลิศมากกว้างมากแต่ทำไมเขาถึงไม่มีตังค์อะคะอ๋อบ้านรก
ข้างนอกอะกว้างแต่เดินเข้าไปข้างในอะอยู่ไม่ได้อึดอัดเดินมันมืดทึบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีใช่ไหมจุดอีกที่หนึ่งอีกจุดหนึ่งอ่ะจุดแรกน้ำใช่ไหมจุดบริหารน้ำจุดสองตึง
อืม ได้ น้ำ จุดที่สองเหม่งตึง
และจุดที่สามบริเวณอาหันหน้าเข้าบ้านนะ
อืม
อยู่ขวามือมังกรเขียวเขาเรียกมังกรเขียวฝั่งโชคลาภ
อ่ะ ฝั่งมังกรเขียว ดิฉันเลยอยากจะถามจริงๆค่ะว่าไอ้ฝั่งมังกรเขียวเนี่ยมันต้องทำยังไงคะถึงจะปัง
แต่ละบ้านไม่เหมือนกัน จะบอกว่าบ้านที่มีบริเวณหน่อยเนาะก็อย่าเอาอะไรไปวางให้มันรกก็จัดการพื้นที่ให้มันโล่งๆเป็นระเบียบปลูกต้นหมากรากไม้ให้มันดูสดชื่นมีชีวิตชีวา
อืม อาจารย์คะดิฉันเนี่ยวาง อ่างน้ำวางโอ่งน้ำไว้ตรงจุดเนี้ย
ก็ต้องเป็นน้ำสะอาดไงแล้วจริงๆอะถ้าฝั่งนี้ของบ้านแต่ละหลังไม่เหมือนกันเนาะถ้าฝั่งนี้เป็นทิศใต้ก็ไม่ควรวางน้ำเพราะว่าพลังงานธาตุเขาขัดกัน
อาจารย์คะแล้วจะรู้ได้ยังไงคะว่าเป็นทิศใต้เปิดหรอแกลูกเปิดหรอแกในโทรศัพท์นี้ในโทรศัพท์นี้
เข็มทิศเนาะ เชื่อว่าทุกคนมีโทรศัพท์ใช้กันแล้วในยุคนี้เปิดขึ้นมาแอปพลิเคชันเข็มทิศไป south ทิศใต้นะคะ
S S ตัว S
ยืนตรงกลางบ้านนะคะเอาบ้านเป็น
อืม
center เนาะจุดศูนย์กลางก็ยืนตรงกลางบ้านแล้วก็หันออกไปทางไหนคุณต้องรู้อยู่แล้วหน้าบ้านคุณหันทิศอะไรเป็นแบบเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้
อืม ได้ อันนี้คือวิธีการวัดเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดว่ามีคนไม่ทราบในเรื่องของการวัดจุดกึ่งกลางบ้านนะคะไว้คลิปถัดไปเดี๋ยวเราจะมาสอนในเรื่องนี้กันแบบเบื้องต้นเนาะ
ใช่ อาจารย์ค่ะบ้านหนูมันไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นนะฝั่งนี้มันก็แคบเหลือเกินค่ะทำยังไงดีคะ
ค่ะ ทุบสร้างใหม่ค่ะ
อ๋ออาจารย์ยังไม่มีงบอะค่ะขอแบบวิธี
ติดกระจก
บรรเทาก่อนได้ไหมคะ
ติดกระจกค่ะติดกระจกในการเสริมให้จุดเนี้ยมันดูกว้างขึ้นมันดูขยายขนาดขึ้นคือมันเป็นจุดที่เฮงสำหรับเราอ่ะมันจุดรับทรัพย์ของเราอ่ะเมื่อติดกระจกมันคือพื้นที่ มันเพิ่ม
เพิ่มขึ้น
เงินของคุณก็
เพิ่ม
เพิ่มขึ้น
แล้วเปิดไฟให้สว่างสว่างได้ไหมคะ
อู้เปิดได้เลยค่ะ
แหมเล่นกับไฟก็ได้
แล้วก็จัดพื้นที่ตรงนั้นให้สวยคือเราต้องการอะไรจงทำตรงนั้นให้ดี
เดิน ได้สะดวกสะดวก จากเนี้ยเราก็จะมีความรู้ดีๆแบบเนี้ย
มาเสิร์ฟให้ทุกคนได้ทราบอีก่เรื่อยๆนะคะ
ใช ดังนั้นกดติดตามไว้นะคะช่องนี้นะกดกระดิ่งกดหัวใจให้เรานะเรามีของรางวัลมาแจกสำหรับคนที่คอมเมนต์
คอมเมนต์นะคะ
ใต้คลิปของเรานะคะ
แล้วไอ้ที่คอมเมนต์คือเราถูกใจนะคะอะไรที่คอมเมนต์ด่าเราเราจะกดบล็อกและ delete ทิ้งนะคะโอเคนะคะ
เอาอย่างนี้บ้านคุณมีปัญหาอะไรคอมเมนต์มาและเดี๋ยวเราช่วยแก้โอเคไหม
ได้เลยนะคะ
ค่ะแล้วก็สำหรับคอมเมนต์ที่ถูกใจ3คอมเมนต์นะคะเราจะจับแจกสิ่งมงคล
สิ่งมงคลไว้ตั้งในจุดกระตุ้นโชคนะคะ
ใช่และเดี๋ยวเราจะบอกเป็นรายบุคคลเลยนะว่า
บ้านของคุณต้องเป็นจุดไหนทิศไหน
และวันเวลาอะไร
โอ้ย
ดีป่ะ
ลด
มีลูกเพจเรานะเอาไปจุดแล้ว
เอาไปจุด
ถูกหวย
ถูกหวย2ตัว
กดติดตามไว้และกดหัวใจให้เราด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะนำพาเนาะเสนอความรู้ดีๆมาฝากกันอีกมากมายในคลิปถัดๆไปนั่นเองเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนกับรายการ
นำพา นะคะ สาวไส้สินแส
สาวไส้ซิน ขุดทุกความเชื่อ
แฉทุกพลังงาน
ไม่มีปิด